สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเฮ็ดกินว่าสิกินเที่ยงก็บ่ได้กินแล้วเป็นแลงเลย <laughs> ข้าวเที่ยงยังบ่ได้กินเนาะขาเป็ดเนาะพี่น้องนี่บ่อันนั้นหลายก็ได้ได้แบบมันสิมันสิติดเลย
กาเจียม
เฮาสิเฮ็ดลาบเนาะลาบกับต้ม
ลาบก็ลาบสุกเฮ้ยติดยัง
บ่แล้ว อันนี้มันยังบ่ได้สุก <laughs> อย่ามันติดเหลืองขายนะ
อ้าวตอนนี้ก็หากะซอย มันก็บ่ทันได้สุกแล้วเนาะคนยังบ่ได้ลวกได้เฮ็ด
เฮาสิลาบแล้วก็สิต้มเนาะพอดีได้กินแลงเลยนะแม่
เป็ดผู้ว่าวิ
อืม
โตบักใหญ่หนึ่งได้แม่ เป็ดยังจักโตบัดนี้
อ้าขับมาไปแห้งเย็นเขาเย็นเขาบาดนี่ โอ้พออีตาย
เข้ามา เข้ามาภายแห้งกะหนาวเฮ้ย
ไปแบกเอามาพริกอันนี้มื้อนั้นได้เติบเนาะ
มื้อนี้นะจัก จักองศาวะ สิบสองบ่
วันสิบสาม
อ่ะคือไข้กว่าสิบสามซะ
อ้าว ก็ไข่กลัวแล้วสิบสองกับสิบสาม
บ่สิบสามนะอ้าวมันหลุดลงแล้วมันแห้งกะหนาวค่ะเดียวอะ
ลดลงสิบสาม
เออหล่นลงมันศูนย์องศามันก็แข็งแล้วแหละ
มันแห้งกะหนาวหลุดลงนะ
เนี่ย
สิว่าจั่งซะ
มันคือไข่กว่าวันนี้ซะ
จักแล้วมันก็เป็นนำบ่
มึงดูเฮือนยังไม่ติดขี้ฝุ่นโอ้ขี้ดินปิวอยู่เผาๆ
ซอยก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เฮาสิซอยแล้วก็สิคั่ว ซอยดิบก่อนเนาะเอาไปคั่วเอาบ่ได้ลวกก่อนจั่งมาซอย
โอ้ย
สิเฮ็ดหยังลาบหยังต้าเลือดบ่วิก
หมดเลือดแป้ง
บ่ได้เฮ็ดมันเลือดมันกล้ามแล้ว
เห็ดอันนั้น
ฮะ
เลือดต้า
เลือดตาบานนี่เฮ็ดในได้จะว่าเลือดกล้าม
ตาเลือด ตาเลือดมันอากาศหนาวเฮ้ย
อีพออยากเลือดกล้าม
<laughs> โทยเฮ็ดเอาบ่เป็นบ่จัก
จัก
เราอยากกินลาบเลือดเรา
จักเฮ็ดแนวใด
เราก็เลยเห็ด
สิได้กินเลือดแป้งแซ่บๆเนี่ยอยากเด้ว่ามาแล้วก็หิวข้าวเอ้ย
ลาบ
เจ้ากระสอบไปส่งเขาได้นี่กันหน่อย สิไปอันทางบ้านเลย นะไว้ถ้าได้อาบ
เออประมาณสองสามเลยนี่แม่
น้องแคทอาบ
สามบ่
เออสองสามสี่ก็ได้
น้ำอยู่บ่ อาบน้ำยังออกบ่
หอยสิไปปีนเขาเลยได้คอก
โอ้ย เป็นหวัดกลับมาอีกแล้วนี่นะ
ลมหนาวแท้
เมื่อคืนนี้กินไปสองเม็ดก็ไข้แหน่อยู่แบบมันบ่ลงคอบ่อะนะคันยังไปกิน
โอ้ คือเนาะได้ตื่นหนึ่งก็ว่าเหือแตกเหือแตกนอน
ว้า
พอห่มรวมหัวรวมหาง
เจ้าน่ะฟ้าน่ะผัวแม่เหือแตก
เออพอห่มรวมหัว
อีโพจังเอาจังมอง
สิบเอ็ดโมงปลาย
ยังออกเซยบ่แม่
เบิ่งหนังเขาเบิ่งมวยเขาเขามาแต่นอกนะแม่ เบิ่งมวย
มึงในไสทวิ
เบิ่งมวยบักตะวันซ้ายที่กับมวยบอล
เพิ่นนั้นได้ยินเสียงนั่นเลยลุกมาปิดไฟล็อกประตูสิบเอ็ดโมงปลายโธ่ว่ะ
อีพอเราก็เบิ่งคือกันมาแม่
อืม
อีพอกับเบิ่งมวยบักนั่นแหละ
เออมันเลยเป็นออกมื้อหน้า
น้ำอยู่ใต้มันแหลกออก
ห่วยเราคิดฮอดไก่ล่ะคันบ่ขายนี่บ่แล้วนะเราบ่ได้เข้ามานอนบ้านดอกกูเบิ่งคักเลย <laughs> กูเบิ่งคักเลย
อยากได้เบอร์ปลารุ่นก็บ่ได้เออ ว่าแล้วก็ อัน
จะกี้จะมีจะลง
เขียนว่าโทรบอกกันเลยเด้อ บอกกันไม่ตายเด้อ
บอกว่า
แล้วปอนเด้อว่าอัน อันโซ่แล้ว
โทษเราได้ฮะบอกเลยได้เงินนี่เข้าเบิดเลย
เขาหมอ บอกนี่แหละลืมบอกแล้วพออีตาย
บอกนะเนี่ย
บอกไปเห็นได้ได้เลยแม่
มือหนาพุ่นเลย คือบอกผักไปนี่ซอยเอาสิซื้อบ่
ซอยนี่แล้วล่ะไปผักมันหมุนไหมวะ ซอยมันเป็นตอนเป็นขา
อันนั้นนี่เนาะ
อืม
ได้
พี่น้องพี่น้องมีต้มแล้วก็ลาบนะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ลาบนี่บ่ทันมาขัวเนาะถ้าให้ต้มมันสุกค่ะก่อนเนาะให้มันเปื่อยต้มเฮิงๆแหน่ เดี๋ยวสิเพิ่มน้ำอีกน้ำมันจักหน่อย นี่ หนาวอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องขัว ขัวแล้วเราจั่งสิลาบเนาะขัวสุกแล้วจั่งสิลาบ สีแดงค่ะขนาดเลย เราบ่ได้ต้มก่อนจั่งมาซอยเนาะพี่น้องเราซอยดิบแล้วเราจั่งมาคั่วเอา ใส่น้ำหลายโพดเนาะพี่น้อง <laughs> มันเป็นน้ำหลายโพดบัดนี้ คั่วจนมันสุกพู้นน่ะ นี่
พูดอะไรไม่สุภาพเลย คุณแม่คุณแม่พูดอะไรไม่สุภาพ
ลาบเป็ด หอมเนาะพี่น้องอันนี้
กดดูขิงนะอ๋อลืม
เอา กูบ่ได้สอนแหละ
แม่นไปสิว่าได้ได้สัน
ซีมก่อน
ใส่เลือดอีกบ่
เอาหอมมาซ้อนหน่อยไหม
ช่วยได้ไหมได้เคียงนะ
โอ้ย
โอ้ยเอ้า
นี่ให้กูเห็นเมื่อทุกอย่างเนาะ
อ้าวเห็ดนี่ก็ต้องให้เห็ดน้ำบ่ซ้ำนี่นะ
นั่นแหละ เงียบ
เอาดิ
นี่อืม
โอ้ย
ง่ายยังซอยหอม
สิยากหยังซอยหอม
พอแล้วลายเลยไปกินครับ
เอาหลายๆลูกใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายหอมหลายอย่าลืมแบ่งจำหันเด้อ
มันก็บ่หลายแล้วนะเผื่อเฮาใส่มันก็เหาะไปเด้ หน้าไต่เด้
พอแล้วเบ้อ
อยู่หน้าเด้มา
มาครับออก
อื้อ
ซอยหอมเนาะอันนี้ก็ลาบแต่ว่าบ่
พออยู่
นะ
ใส่บักพริก
อีโกโก้มึงบ่น่าโว้ หือ
มาหาซาวมันก็ยุบมันก็บ่หลายแหละค่ะ
ใส่ผ้าเช็ดมือมีอยู่แล้ว
ฮะ
ทุบมั้ยใช่
เด็กหน่อยไปใส่เลย
หน่อยเสียงสนั่น
อยู่ใช่
อ้าวมันจะโห้ยลงอีกนี่
ใส่ข้าวคั่วเลยบ่น่ะมิก
ใส่แล้ว
ยังไม่ใส่เลย
ยังแต่หมักพริก
แบ่งให้นั่ง กินเค้กก่อนนะ
หนาวเด้
มันจ้วงในถุงเสื้อ
เห็นยัง
หนาวโอ้ยกะสิบักถุงเสื้อให้อุ่นพันมีกระเพ
เออกับไฟไปดังไฟหันไปทุกคนเลย ดังไฟพี่นี่หมดเพิ่นเราไปจากกองไฟนะคะ มีพอขึ้นมาเลย
นั่งมากินเผ็ด พอ
นางบอกกินเพชร
อืมโอ้พอแล้วเนาะ
อะไรอ่ะ
พริกใส่ก่อน
แซ่บแล้วบ่ ซิมดู
ใส่เลือดดิบ
ใส่ลายเสียบลาย
แค่กินได้บ่ดิบ
ก็บ่ได้กินแล้วแบ่งให้เอาเด้ อยากก็กิน แหงแปลงเลือดพ่อ
เขาก็กินได้ดิบเดิบได้
บ่เคย บ่เคยกินจากเทื่อพัดแต่เกิดมา
นิสัยดีเนาะ
คือแต่ว่า
นิสัยดีเนาะ
บ่เคยบ่กินดิบนี่แท้ดีโอ้ย
อืม
เอาอัน อยากเข้มอยู่ได้วิกเอ้ยจะนวดเลือดน่ะ
มีลาบลาบซุกเลยกะอันนั้นก็ซุกคือกันแต่ว่าใส่เลือดเนาะตาเลือด
อยากอันนั้นอยู่
อันนี้มีต้มเนาะเนาะพี่น้อง
เป็นไงอยู่
บ่
เป็ดตัวหนึ่งตัวใหญ่เติบ นี่ค่ะแต่งไปกินเนาะบัดนี้
ใส่เลือดใส่น้ำปลาเนาะ
บ่แม่บ่มีผักอันนั้นโอ้ยคือว่าบ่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 
มา
เด้อ
เออพอจะสิว่าไปลกมาผักกาดนั่น
บ่บ่อย่าว่า คำแล้ว
มีใส่ประกาศ
ไปลกมาลกมา
มีใส่
ในสวนหั่นแล้ว
ลาบเลือดโอ
ผักกาดนี่ก็บ่ได้ไปเก็บ
้ย
เขาเรียก
ไปเก็บมาเอิ้นมาเลยวิก เอิ้นเขาขึ้นมา
ไปไปวิก
ป่วยนั่น
เห็ดช่องผ้าเนาะ หลายคน
ค่ะ ยังสิแบ่งซุปตัวนี้
นี่
เอาออกของ
แบ่ง
พี่นางมึงนะ พูด เออ จะมามันจะลงกัน
ต้มอ่ะ โอ้ย แข็งแล้วมือนี่
อืมก็สบายเย็นก็ด้วยก็เดียว
หนาวแห้งเลย
จังหน่อยนี่มาเข้าในมือเย็น
เห็ดซองฟ้านี่พี่น้อง อันนี้
พักกระเบนแม่
ตาเลือด
แม่งเลย
ลาบ
แล้วบอก
เย่
แม่ข้าวหมอยแล้วลงจากหันก็ได้ เอาใส่ผ้านั่ง
เอาบ่วงมาหน่อยเด้อ ไปขังเด้อ
มาแบ่งลาบตัวนี้ก่อน
อืมซื้อ
ลาบมัน สุกก่อน อืออือ แน่ได้คนละหน่อยเห็นบ่ สองผ้าเฮ้ยเอ้า
เอาห่วงเอาอันนี้ไปพุ่น หาใหญ่ ลงไป
สองผ้าเนาะพี่น้องผู้ชายกินอยู่ในเรากินอยู่เรือนครัว กะปี้อยู่เฮือนผู้วิก
เสียงโทรศัพท์ข่อยไผก็โทรมาบาด
ผีฟ้าหนึ่งกินสองผู้ กินเขา <laughs> อีพอหุงข้าวหุงแต่เว้นผู้ กินข้าวแล้วบ่ได้แล้วเจ็บเขียวปะวะ หนาวเลยได้ หิวเห็นยังอะน่ะกินกับข้าวหน่อยไหมคือบอกกินข้าว ฮะกินข้าว
จังคุมให้นุ่ง
เขา
ลุง
สนิ
เส้นว่า
เลือกกินข้าว
มา
นี่มันลามันบรินาเขาที่ปากบ่ออก ว่าจะเสียงบ่อยากออก
ของแลนลินอยู่แลนลินอยู่
เขาอาบน้ำฉันเยอะไปอาบ
นี่เนาะพี่น้อง ถ้าแทนก็มากินข้าวนำน้องมื้อนี้
มันถ่ายเรื่องพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวรวม
จะตัวกัน
<laughs> หน้าขาวขนาดเนาะซาแทนเนาะ <laughs>
ขาวเนาะ
เออหน้าขาวกว่าเนาะหน้าเหมเฮา
เสียละจะทรงผม <laughs> ทรงผมยุ่งไปหน่อยเย็น
เสียดาย นี่เนาะของกินกะ
อืม
เดี๋ยวเราก็สิกินก่อนเนาะพี่น้องวันนี้
ไม่ได้เห็ดแจ่วเนาะ
เออแม่นกูว่าผิด ต้มบ่ได้เฮ็ดแจ่วเลยมีอยู่ดูแจ่วในตู้นะ
นี่เห็ดแจ่วในตู้